สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำกับข้าวให้ดูเช่นเคยนะคะ วันนี้จะแกงหอย อันนี้เป็นหอยลายนะคะที่เขาแกะมาแล้วอาจแช่แข็ง ซื้อมาแบบแช่แข็ง ซื้อมาแล้วล้างให้สะอาดแล้วไปต้มน้ำลวกซะก่อนนะคะ ลวกทิ้งน้ำซะก่อนนะคะ น้ำมันจะขุ่นๆจ้ะต้องทิ้งทิ้งไปก่อนนะคะ แล้วจะแกงใส่ผักปวยเล้งจ้ะอ่าเคยกินไหมคะ ล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะคะปวยเล้งนะคะ เราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นอ่าหั่นเล็กๆหน่อย เราก็จะมาหั่นนะคะ หั่นปวยเล้ง หั่นเล็กหน่อย จะมาแกงใส่กะทินะคะ แกงใส่กะทิ เราจะแกงใส่ปวยเล้ง ยังไม่มีใครทำนะคะ ยังไม่มีใครทำสูตรนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาทำให้ดูเพราะว่าเคยแกงแล้วมันอร่อย เคยเอามาแกงอ่ะแกงเปลือก เคยเอามาทำแกงแกงเปลือกนะคะ เอามาแกงแทนอ่า ขี้เหล็ก เอามาแกงแทนขี้เหล็กนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ ปวยเล้งได้มีประโยชน์นะคะปวยเล้งนะคะ เอามาแกงแบบแทนขี้เหล็กได้เลยจ้า อาหารทุกอย่างนะคะ ที่เราหาไม่ได้เราก็มาดัดแปลงเอานะคะ โอเคจ้า ทำเสร็จแล้วนะคะ เครื่องแกงแล้วก็จะมีแกงเผ็ด ใส่พริกแกงเผ็ด เราจะใส่พริกแกงเผ็ดแล้วก็น้ำตาลปี๊บน้ำปลา เครื่องไม่มีอะไรมากมายนะคะ เครื่องง่ายๆจ้ะ ง่ายมากเลยนะคะ ใครๆก็ทำได้จ้า เตรียมพร้อมน้ำพริกแกงก็เตรียมพร้อมแล้วน้ำพริกแกง ใส่ไปหนึ่งขีด หอย ใส่ใบมะกรูดนิดนึง น้ำตาลปี๊บน้ำปลาแค่นี้แหละโอเคมาทำเลยแล้วก็มีกะทินะคะ มาจ้าเรามาแกงกันเลยนะคะ เปิดไฟก่อน ใส่กะทิลงไปพอประมาณก่อนนะคะ ใส่นิดนึงก่อนประมาณนี้ก่อน ใส่พริกแกงลงไปเลย พริกแกงเผ็ดนะคะอันนี้นะคะ ผัดพริกแกงก่อน ทำให้เดือดก่อนนะคะ ทำให้เดือดก่อน ทำให้แตกมันนิดนึง ใส่หอยลงไปจ้า ใส่หอยลงไปเลยนะคะ ใส่ใบมะกรูดลงไป ใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บนิดนึง โอเค ใส่น้ำปลาไปนิดนึงก่อน เดี๋ยวไม่พอค่อยมาเติมนะคะ จากนั้นก็ใส่กะทิที่เหลือลงไปจ้า ใส่น้ำ ใส่น้ำลงไป ประมาณนี้ เดี๋ยวรอให้เดือดเรามาใส่ผักนะคะ โอเค รอให้เดือดก่อน ใส่ชูรสนิดนึง ชูรสนิดนึงนะคะ โอเค เดือดแล้วนะคะ เรามาใส่ผักไปเลยจ้า โอ้โห หอมมากเลยจ้า ต้มให้เปื่อยๆเลยนะคะ มาจ้า สุกแล้วนะคะ สุกแล้ว เดี๋ยวขอชิมดูก่อน ขาดน้ำปลานิดนึง ประมาณนี้โอเคแล้ว เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้า ง่ายๆนะคะ แกง แกงง่ายๆเลยจ้า แกงใส่หอยแกงใส่หมูก็ได้ แกงใส่ไก่ใส่ปลาก็ได้แล้วแต่ชอบเลยนะคะ แต่ว่าแกงใส่หอยเนี่ยมันจะเข้ากันจ้ะ นี่นะคะ อร่อยมากเลยจ้า ลองไปทำดูนะคะ นี่จ้ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ วันนี้นำเสนอ แกงกะทิ แกงเผ็ด หอยใส่ผักปวยเล้งจ้า ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ